สวัสดีค่ะนักเรียนธรรมศึกษาและท่านผู้ชมทั่วโลกทุกท่านพบกันเป็นประจำนะคะในรายการธรรมศึกษา รายการดีๆที่นำเสนอธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะในวันนี้นะคะเราจะมาเริ่มเรียนวิชาใหม่นั่นคือวิชาธรรมวิจารณ์ค่ะธรรมวิจารณ์ก็หมายถึงการพิจารณาถึงข้อธรรมให้ถูกต้องถ่องแท้ก่อนที่จะแสดงความเห็นออกมาให้ถูกต้องตรงตามธรรมวินัยค่ะโดยในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในส่วนของปรมัตถปฏิปทาในเรื่องนิพพิทาและวิราคะไปชมกันเลยค่ะ
เจริญพรนักศึกษา ธรรมศึกษา ชั้นเอกทุกท่าน สำหรับใน ครั้งนี้นักศึกษาทุกคน ก็จะได้มาเรียนเกี่ยวกับธรรมศึกษา โดยในวิชานี้ได้ เรียนเกี่ยวกับธรรมวิจารณ์ซึ่งเป็น วิชาสุดท้ายของธรรมศึกษาชั้นเอกซึ่งก็มีเนื้อหาที่ <coughs> นักศึกษาทุกคน ควรที่จะ ศึกษาค้นคว้า แล้วก็ปฏิบัติ การศึกษาวิชาธรรมศึกษาในชั้นเอกนี้ เป็นหลักสูตรที่สมเด็จ พระมหาสมณเจ้ากรม พระยาวชิรญาณวโรรสท่านได้ บรรจุเนื้อหาวิชานี้ซึ่งเป็นหลักวิชาการไว้มาก และก็มีเนื้อเรื่องที่พวกเราจะต้องจำก็มีมาก นักศึกษาจะต้องอาศัยความรู้ความเข้าใจโดยรู้จัก เลือกเฟ้น ในหัวข้อธรรม ซึ่งเป็นหัวข้อธรรม ที่เราทั้งหลายจะต้องเอาไป ประพฤติแล้วก็เอาไปปฏิบัติ ดังนั้นก็ขอให้นักศึกษาได้ เข้าสู่เนื้อหาของธรรมวิจารณ์กันดังต่อไปนี้ ในส่วนของธรรมวิจารณ์นะก็คือหมายถึง การพิจารณา หรือการเลือกเฟ้น หัวข้อธรรมให้ได้ความหมาย อย่างชัดเจนมิให้คลุมเครือ ก็คือหมายถึงว่า ให้เราเนี่ยพิจารณาเลือกเฟ้นในหัวข้อธรรมะที่ถูกต้องโดยใช้ปัญญาอันเกิดจากโยนิโสมนสิการให้ละเอียดอย่างรอบคอบนี่ก็คือความหมายของธรรมวิจารณ์ที่นักศึกษาทุกคนจะต้องเข้าใจเป็นในลำดับเบื้องต้น ในส่วนของ ธรรมวิจารณ์นั้นก็จะมี เนื้อหาที่พวกเราจะต้องเรียนกันมีอยู่หลายหัวข้อด้วยกัน ตั้งแต่ปรมัตถปฏิปทา ส่วนของสังสารวัฏ หัวใจกรรมฐาน แล้วก็ คิริมานนทสูตร มีอยู่หัวข้อใหญ่ๆอยู่4หัวข้อที่พวกเราจะต้อง ศึกษาแล้วก็เรียนไปพร้อมๆกัน สำหรับในครั้งนี้อาตมา ก็จะมาอธิบายในส่วนของหัวข้อแรกก็คือ ปรมัตถปฏิปทา ก็หมายถึงข้อปฏิบัติที่จะทำให้บรรลุถึงประโยชน์อันสูงสุด ประโยชน์อันสูงสุดในที่นี้ก็หมายถึงพระนิพพานนั่นเองนี่ในส่วนของปรมัตถปฏิปทา ในส่วนปรมัตถปฏิปทานี้ท่าน บุรพาจารย์ ก็คือ สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณ วโรรส ท่านก็ได้แยก ไว้เป็นหัวข้ออีกย่อยๆอยู่6หัวข้อนะซึ่งก็มีนิพพิทา วิราคะ วิมุตติวิสุทธิสันตินิพพาน ทั้ง6หัวข้อนี้อยู่ในส่วนของปรมัตถปฏิปทา นะเราก็จะเรียนตั้งแต่หัวข้อแรก หัวข้อแรกก็คือนิพพิทา นิพพิทา นิพพิทาในที่นี้หมายถึงความเบื่อหน่าย นะความเบื่อหน่ายในทุกข์นะในทุกข์ซึ่งก็มีบาลีที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ ยก เป็นอุเทศนะได้ตรัสไว้ว่าเอถะปัสสะทิมังโลกัง จิตตังราชระถูปมังยัตถภารา นิสีทันตินัตถิสังโฆวิชานตัง นะก็แปลเป็น ภาษาไทยก็ได้ความว่าสูทั้งหลายจงมาดูโลกนี้อันตการตา ดุจราชรถที่คน เขลาหมกอยู่แต่พวกผู้รู้หาข้องอยู่ไม่ นิพพิทาก็คือความหน่ายในทุกขันธ์ต้องเกิดด้วยโยนิโสมนสิการ ทำในใจโดยแยบคายด้วยนะเป็นความเบื่อหน่ายอันเกิดด้วยปัญญานะพิจารณาโดยแยบคายนะเบื่อหน่าย ในเบญจขันธ์นั่นเองท่านก็ ให้มาดูนะเมื่อสักครู่นี้ว่าสูทั้งหลายจงมาดูโลกนี้อันตรการตา นะ คำว่าโลกนี้นะท่านก็ให้นัยยะ ให้นัยยะ อยู่ นะอยู่หลายประการนะโลก โดยตรงนะคำว่าโลกนี้ก็คือมีอยู่สองโลกนะโลกโดยตรงได้แก่โอกาสโลกนะแปลว่าโลกคือแผ่นดินที่อยู่อาศัยนี่คือ ความหมายของโลกประการแรกนะก็หมายถึงว่าเป็นแผ่นดินที่อยู่อาศัยที่พวกเราทุกคนไม่ว่า มนุษย์หรือสัตว์เดรัจฉานที่อาศัยอยู่ในโลกใบนี้นะอยู่บนพื้นแผ่นดินโลกนี้เนี่ยได้ชื่อว่าโอกาสโลกหรือโลกโดยตรงนะ ที่สองโลกโดยอ้อมได้แก่สัตวโลก ก็คือ หมู่สัตว์ที่อาศัยอยู่บนพื้นแผ่นดินนะหมู่สัตว์ที่อาศัย อยู่บนแผ่นดินไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนทวีปไหน หรือจังหวัดไหนก็แล้วแต่นะก็เป็นหมู่สัตว์ที่อาศัยอยู่บนโลกนี้ท่านก็ได้บอกว่านี่คือโลกโดยอ้อมก็คือสัตวโลก การนี้ความตระการตาของโลก เพราะว่าเมื่อมีโลกแล้วมันก็ต้องมีความตระการตา นะความตระการตาก็คือความวิจิตรงดงามนะของแผ่นดินที่อยู่อาศัย นะหมายถึงว่าเราอยู่บนพื้นดินเนี่ยมันมีความงดงามมีภูเขามีน้ำตกมีธรรมชาติมีป่าไม้คือความงดงามของแผ่นดิน แล้วลักษณะที่เรียกว่าหมกมุ่นอยู่ในโลก ลักษณะที่ว่าเอ๊ะทำไมคำว่าหมกมุ่นอยู่ในโลกเนี่ยมันเป็นยังไง นะ หมกมุ่นอยู่ในโลกเนี่ยมันก็มีอยู่3อย่างอีกเหมือนกัน 1. ย่อมเพลิดเพลินในสิ่งอันให้โทษ 2. หลงระเริงเกินพอดีในสิ่งอันอาจให้โทษ ประการที่3ย่อมติดในสิ่งอันเป็นอุปการะก็คือได้แก่ นิรามิสุขเนี่ยอันเกิดขึ้นในภายในคือมันถึงว่าทำให้เรายึดติดอยู่ในสิ่งที่มันเป็นอุปการะมากเกินไปนี่ก็คือลักษณะของการหมกมุ่นอยู่ในโลกนะ และเหตุ ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ตรัสว่าให้มาดูโลกนี้เนี่ย เปรียบเหมือนกับราชรถเนี่ยก็เพื่ออะไรเพื่อให้ พุทธบริษัทเนี่ยพุทธบริษัทรู้ซึ้งถึงคุณและโทษนะรู้ซึ้งถึงคุณและโทษว่าโลกที่อยู่อาศัยเนี่ยก็ดีนะร่างกายสังขารของเรานี้ก็ดีเนี่ย นะมันมีทั้งคุณและก็โทษนะเพื่อที่ทำให้เราได้รู้แล้วก็ไม่หลงละเลงนะไม่หลงละเลงไม่สนุกสนาน นะก็จะได้มี ปัญญาเพื่อที่จะ ทำความดีแสวงหาความหลุดพ้นยิ่งยิ่งขึ้นไป ดังนั้นเมื่อ ให้มา รู้ถึงคุณให้มา ศึกษาแล้วเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยมีปัญญา พอมีปัญญาปั๊บพอรู้แล้วเราก็จะต้องมาออกจากโลกนี้นะ ออกจากโลกนี้ด้วยอะไรนะด้วยความสำรวมจิต ด้วยความสำรวมจิตนะความสำรวมจิตซึ่งมันมีเหตุมีปัจจัย นะมีเหตุมีปัจจัยก็คือมีอะไร มีมารมีบ่วงแห่งมาร นะเนี่ย ก็จะ มีทั้งสองอย่างนี้แหละที่จะทำให้เราได้หลุดพ้นนะ ดังนั้นท่านก็บอกไว้อีกว่าที่จะทำให้เราหลุดพ้นได้นั้น จากโลกนะจากบ่วงแห่งมารได้ก็ด้วยอาการ สำรวมจิตนะอยู่3ประการ นะด้วยอาการสำรวมจิตนะอยู่3ประการ ประการแรกก็สำรวมอินทรีย์นะสำรวมอินทรีย์สำรวมอะไรสำรวมตาหูจมูกลิ้นนะ สองมนสิการกรรมฐาน นะก็คือหมายถึงส่วนของจิตตสิกขาก็คือนะเจริญมนสิการกรรมฐานเพื่อที่ทำให้ใจของเราเนี่ยสงบ แล้วก็สาม นะเจริญวิปัสสนา หมายถึง ปัญญาสิกขาก็คือทำให้เราเนี่ยมีปัญญานะมีปัญญาเห็นแจ้งเลยนะคำว่าวิปัสสนาเนี่ยเจริญวิปัสสนาคือมีปัญญาเห็นแจ้งในไตรลักษณ์นะไตรลักษณ์ซึ่งประกอบด้วยอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยเห็นด้วยการปฏิบัติเห็นแจ้งด้วยการปฏิบัตินี่ก็คืออาการสำรวมจิตที่จะทำให้พ้นจากมารบ่วงแห่งมารนะ คราวนี้เรามาดูว่าคำว่ามารคืออะไร มารก็คือ กิเลสกามท่านบอกว่าเป็นกิเลสกาม เจตสิกอันเศร้าหมองชักให้ใคร่ชักให้อยากได้นี่คือคำว่ามารเจตสิก อันเศร้าหมองชักให้ใคร่ให้อยากได้ นี่เป็นกิเลสกาม อย่างเช่นตัณหาความทะเยอทะยานความอยากได้ไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีความพอเพียง แล้วก็มีบ่วงแห่งมารอีก จากมารก็มีบ่วงแห่งมารก็คือ วัตถุกาม มันเป็นวัตถุกามอันประกอบด้วยกามคุณห้า อันประกอบด้วยกามคุณห้าก็คือรูปเสียงกลิ่นรสนั่นแหละปุถะพะธรรมารมณ์ นั่นแหละนี่คือกามคุณห้า คราวนี้คำว่าเจตสิกอันเศร้าหมองเนี่ย คำว่าเจตสิกเนี่ยมันคืออะไร เนี่ยท่านก็อธิบายคำว่าเจตสิกนี่ก็คืออารมณ์ที่เกิดกับใจของเรามาคู่กับใจของเรา แต่ในทางอภิธรรมเนี่ยท่านก็ให้นัยยะว่าจิตกับเจตสิกนะถ้าใครได้เรียน อภิธรรม เนี่ยจิตก็หมายถึงความรู้สึกนึกคิด เจตสิกก็มาคู่กับใจ นะใจเป็นยังไงเจตสิกก็จะมาคู่กันนะไม่ห่างกันเลย นี่ก็คือในส่วนของนิพพิทานะแต่ในส่วนของนิพพิทานี้ก็จะมี ปฏิปทาแห่งนิพพิทาอีกเหมือนกันนะปฏิปทาแห่งนิพพิทาก็คือข้อปฏิบัติ เมื่อสักครู่นี้เหมือนกับว่าเราเรียนทฤษฎี นะทฤษฎีแต่คราวนี้เรามาลงมือปฏิบัติว่าทำไงจะให้ปฏิบัติเพื่อให้เกิดความเบื่อหน่าย ก็ยก เป็นคาถาภาษาไทยก็ว่าเมื่อใดเห็นด้วยปัญญาว่า สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงเป็นทุกข์ธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตา เมื่อนั้นย่อมหน่ายในทุกข์ นั่นคือทางแห่งความ วิสุทธิ์หรือทางแห่งความหลุดพ้นนั่นเองนี่ก็คือพุทธพจน์ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงตรัสไว้ คราวนี้เรามาดูอธิบายว่า คำว่าสังขาร นะสังขาราสังขาร หมายถึงอะไร หมายถึงขันธ์ห้านะ การปรุงแต่งอันประกอบไปด้วยขันธ์ห้า ขันธ์ห้ามีอะไรก็มีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่คือสังขารานะคำว่าสังขารในที่นี้ ท่านอาจารย์ท่านก็ให้ใน ยะหรือความหมายว่าก็คือ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นะ คำว่าสังขารเสมอด้วยการลักษณะนะอยู่3ทางนะคล้ายๆกันเนี่ยคือมีหนึ่งอนิจจตาความไม่เที่ยง นะสองทุกขตาความเป็นทุกข์สามอนัตตาความเป็นอนัตตาเนี่ยสังขารที่เสมอกันมีอยู่3อย่างไว้ง่ายไตรลักษณ์นั่นเองอนิจจังทุกขังอนัตตา คราวนี้ท่านก็จะอธิบายในส่วนของอนิจจตา อนิจจตา อนิจจตาเราจะรู้ได้อยู่3ทางหนึ่งทางง่าย เกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วก็สิ้นไปในเบื้องปลาย นะสิ้นไปในเบื้องปลาย ดังบาลีว่าอนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปชิตวานิรุชชันติเตสังวูปสโมสุโขนี่คือกำหนดในทางง่ายคือเกิดขึ้นเบื้องต้นแล้วก็ดับไป ดังที่นักศึกษาคงจะได้ยินได้ฟังที่พระท่านพิจารณาผ้าบังสกุลนะ ก็ถ้าแปลความหมายก็บอกว่าสังขารทั้ง หลายเนี่ยไม่เที่ยงมีความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปเป็นธรรมดา การเข้าไปสงบสังขารเหล่านั้น ทำให้เป็นสุขนะมันก็ทำให้ เราเนี่ย ปล่อยวางนี่ในทางง่ายคราวนี้ในทางละเอียด ก็คือ แปรปรวนในระหว่างเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป อันที่สองคือในทางละเอียดหมายถึงว่าในขณะที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ในทางที่สามในทางสุขุมละเอียดยิ่งขึ้นไปอีกก็คือเห็นความแปรปรวนของสังขาร นะชั่วขณะหนึ่งขณะหนึ่งนะคือเห็นอย่างสม่ำเสมอนั่นเองนะในเวลานิดเดียวเนี่ยแล้วก็เปลี่ยนไป นี่คือในทางที่สาม ในส่วนของ อนิจจตา ในส่วนของอนิจจตา ในอนิจจตาหรืออนิจจลักษณะนี้นะก็ปรากฏแก่สังขารทั้งสองอย่างก็คืออุปาทินกะสังขาร นะก็คือสังขารที่มีใจครองได้แก่อะไรก็คือมนุษย์แล้วก็สัตว์ทั้งหลายที่อาศัยอยู่บนโลกนี้เนี่ยก็คือปรากฏนะทั้งสองอย่างอุปาทินกะสังขารแล้วก็อนุปาทินกะสังขารก็คือสังขารที่ไม่มีใจครองก็ได้แก่อะไรได้แก่ต้นไม้ได้แก่สิ่งของ นี่เนี่ยอนิจจลักษณะหรืออนิจจตาเนี่ยปรากฏอยู่สองอย่าง คราวนี้เรามาดูทุกขตา นะ ทุกขตา คำว่าทุกขตานี้คือกำหนดรู้ทุกข์นะหมายถึงกำหนดรู้ทุกข์10ประการ นะในที่นี้ท่านอธิบาย ถึงทุกข์10ประการหรือ10อย่าง
เรียนธรรมนำชีวีมีสุข เรียนสนุกไร้ทุกข์สุขเกษม เรียนอื่นหมื่นใดไม่ปรีเปรม อิ่มเอมทุกทีที่เรียนธรรม ขอเชิญท่านผู้ชมและนักเรียนธรรมศึกษาทุกท่าน ตลอดจนผู้ที่สนใจใฝ่รู้ธรรม ได้ติดตามชมรายการธรรมศึกษา รายการที่จะไขปริศนาธรรม นำความรู้อันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ส่งตรงถึงบ้านท่าน ออกอากาศทางช่อง DMC ช่องนี้ช่องเดียว ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 16:30 น.ถึง 17 น.
มาดูนะมาพิจารณาเรื่องความทุกข์ อนิจจตาเราผ่านไปแล้วคราวนี้ทุกขตามาดูเรื่องของความทุกข์มีอะไรบ้าง10อย่าง มีหนึ่งสภาวะทุกข์ทุกข์อันเกิดจาก ประจำสังขาร ได้แก่อะไรได้แก่ชาติชรามรณะนี่คือสภาวะทุกข์คือมีความเกิดมีความแก่แล้วก็มีความตายนะทุกข์ที่สองปกิณกะทุกข์ ทุกข์ที่ จรมานะปกิณกะทุกข์ที่จรมาหรือเล็กๆน้อยๆก็คืออะไรมีความเศร้าโศกมีความเสียใจดีใจเป็นต้นอย่างนี้เขาเรียกว่าปกิณกะทุกข์ ทุกประการที่3เรียกว่านิพพัทธทุกข์ ทุกข์เนืองนิด ทุกข์อยู่เป็นประจำเลยเช่นอะไรเช่นมี บรรยากาศที่เย็นเย็นไปบ้างร้อนไปบ้างหนาวไปบ้างหรือหิว อิ่มอย่างนี้เป็นต้นนี่เขาเรียกว่านิพพัทธทุกข์ ทุกข์ที่สี่เรียกว่าพยาธิทุกข์ ทุกขเวทนา คือความเจ็บไข้ได้ป่วยอันเกิดจากร่างกายอวัยวะของเราเนี่ยไม่สมดุลไม่สมดุล 5สันตาปทุกข์ ทุกข์อันเกิดจากความเร่าร้อนด้วยกิเลสนะสันตาปะในที่นี้หมายถึงว่า กิเลสภายในนะเร่าร้อนเนี่ยซึ่งมีราคะโทสะโมหะ อยู่ในใจของเรานี่คือสันตาปทุกข์ 6วิปากทุกข์ทุกข์อันเกิดจากผลกรรม ผลกรรมที่เรากระทำมานับภพนับชาติไม่ถ้วนแล้วก็ส่งผล เขาเรียกว่าวิปากทุกข์ เป็นผลอันสืบต่อมาอย่างเช่นเราทำดีเราก็ได้ดี ถ้าทำชั่วเราก็ได้ผลชั่วเป็นผลของวิปากทุกข์ ทุกข์ที่7สหคตทุกข์ ทุกข์ที่มาคู่กับความสุขนะ คือมีสุขก็มีทุกข์มาเจือปน เช่นอะไรเช่นเมื่อมีลาภก็เสื่อมลาภมียศก็เสื่อมยศหรือว่าง่ายก็โลกธรรม8ประการเนี่ยมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ มีสุขมีทุกข์มีนินทาแล้วก็มีสรรเสริญเนี่ยนี่ก็เรียกว่าสหคตทุกข์มาพร้อมๆกัน ทุกข์ที่8อาหา ปริเยตที่ทุกข์ ทุกข์อันเกิดจากการทำมาหากินทำมาหาเลี้ยงชีพแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยก็เป็นความทุกข์อย่างหนึ่ง และทุกข์ที่9วิวาทมูลกทุกข์ ทุกข์อันเกิดจากการทะเลาะวิวาท นะ โต้เถียงกันบ้างไม่พอใจกันบ้าง เกิดการทะเลาะกัน มีปากมีเสียงกันจนกระทั่ง ลงมือลงไม้กันไปก็เรียกว่าวิวาทมูลกทุกข์และทุกข์ข้อสุดท้ายก็คือทุกข์ที่10ได้แก่ทุกขันธ์คือทุกข์รวบยอด ก็หมายถึงทุกข์อันเกิดจากเบญจขันธ์ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แสดงไว้ในธรรมจักกัปปวัตตนสูตร ธรรมจักกัปปวัตตนสูตรนี่คือทุกข์10ประการทุกขตาคือกำหนดรู้ความทุกข์นั่นเอง คราวนี้มาดูอนัตตานะข้อสุดท้ายอนัตตาในส่วนของนิพพิทา กำหนดรู้ด้วยอาการห้า อาการห้า ก็คือหนึ่งไม่อยู่ในอำนาจ สองแย้งต่ออัตตา สามเป็นสภาพหาเจ้าของมิได้ สี่เป็นสภาพศูนย์ ห้าเป็นไปตามเหตุและปัจจัย นี่ก็คือในส่วนของอนัตตา มีอยู่ห้าอย่าง นะ สำหรับในไตรลักษณ์นะทั้งหมดที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่อนิจจตาทุกขตาอนัตตาเนี่ย ท่านก็กล่าวว่า มีสันตติคือ การปิดบัง นะมีการปิดบังกันนะหรือว่าง่ายๆปกปิดกัน นะสันตตินะปกปิดอะไร ปกปิดอนิจจัง นะปกปิดอนิจจังการบริหารปกปิดนะ ทุกขัง แล้วก็คณะสัญญาปกปิดอนัตตา นะอนัตตา คณะสัญญาเนี่ยปกปิดอนัตตานี่ในส่วนของ นิพพิทานะนิพพิทา คราวนี้เรามาดูหัวข้อที่สองในส่วนของปรมัตถปฏิปทาคือวิราคะ นะวิราคะก็ได้แก่ความสิ้นกำหนัด ก็ท่านหมายเอาอจันตะ วิราคะ คือความสิ้นกำหนัดโดยสิ้นเชิงหรือโดยเด็ดขาดเพราะอะไรเพราะล่วงพ้นจาก กามราคะรูปราคะแล้วก็อรูปราคะ นี่คือวิราคะ ในวิราคะนี้ก็จะมีคำที่เรียกแทนนะ ชื่อว่าไวยพจน์นะไวยพจน์8ประการนะมีอะไรบ้างมีมัทนีมัทโนธรรมอันยังความเมาให้สาง นะไอ้คำว่า มัทนีมัทโนธรรมอันยังความเมาให้สาง คำว่าความเมาในที่นี้ก็คือความเมาคืออารมณ์อันยั่วยวนนะทำให้เกิดความเมามีอยู่10อย่าง มีทรัพย์สมบัตินะชาติ ตระกูลอิสริยะบริวารลาภยศสรรเสริญสุข ยาววัยความไม่มีโรคแล้วก็ความ มีชีวิตที่ดำรงอยู่ด้วยดีนี่ก็คือเป็นความมัวเมาอย่างหนึ่งในส่วนของมัทนีมัทโน ในไวยพจน์ทั้ง8นะ สองปิปาสวินโย นะความนำเสียซึ่งความกระหายออกไปเสียได้ นะความกระหายคืออะไรคือความกระวนกระวาย นะอันเกิดจากความอยากนั่นเอง นะสามอารยสมุขาโต นะความถอนขึ้นเสียซึ่งอาลัย นะก็คือความห่วงใยความยังติดอกติดใจในอารมณ์อันเป็นที่รักที่ต้องการที่ปรารถนา นะสี่วัตตุปัจเฉโท ความเข้าไปตัดเสียซึ่งวัตตะ ได้แก่ ตัดกิเลส ตัดกรรมแล้วก็ตัดวิบาก 5ตัณหคโยความสิ้นไปของตัณหา ตั้งแต่กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา วิราโคความสิ้นกำหนัดนิโรโทความดับจากกิเลส แห่งตัณหานั่นเองแล้วก็8นิพพานธรรมชาติอันหาเครื่องเสียบแทงไม่ได้ นี่ก็คือไวยพจน์ซึ่งเป็นคำเรียกแทน วิราคะ วิราคะเป็นทั้ง อริยมรรคและอริยผลนะ ทั้งสองอย่างเป็นได้ทั้งสองอย่างวิราคะ นะ อันนี้คือในส่วนของวิราคะที่มาในส่วนของปรมัตถปฏิปทา
เอาละค่ะวันนี้เวลาของเราก็หมดลงอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมอย่าลืมนำเอาข้อคิดดีๆที่ได้รับในวันนี้กลับไปปฏิบัติด้วยนะคะ และวันนี้แอมก็ต้องขอขอบคุณคุณชำนาญและคุณมานีภูริปัญญวานิชเป็นอย่างสูงค่ะที่เอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำสวยๆแบบนี้ให้กับรายการธรรมศึกษาค่ะและก่อนจากกันเช่นเคยแอมก็มีธรรมะดีๆจากคุณครูไม่ใหญ่มาฝากค่ะ ชีวิตปัจจุบันเป็นภาพสะท้อนจากในอดีตที่เราเคยทำผ่านมาอดีตเราประกอบเหตุไว้อย่างไรปัจจุบันจึงได้รับผลเช่นนั้นบ้าง วันนี้ลาไปก่อนพบกันได้ใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ